เมนูที่เราจะทำวันนี้นะคะ เป็นเมนู
โบโล
ขนมอะไรคะ
ขนมบัวลอยค่ะ
ขนมบัวลอยอะไรคะ
ขนมบัวลอยครับ
ครับ แบ่งเป็นสามสี
น่ารักมากสีฟ้าสีเขียวสีชมพูอ้าวไม่เด็ก
เราไปห้าเอาแล้วกันเนาะ เป็นไงแม่เป็นไงบ้าง ท้องเสียห้ามว่ากันเนาะ